มาเพื่อนๆเราไปดูข้างในกันดีกว่า ว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง สวนสาธารณะ สวนสยาม สวนเสรีไทยครับผม เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูครับผม นี่ ข้างในเป็นอย่างนี้ครับผม มีสวนน้ำขนาดใหญ่ครับผม นี่ เห็นครับเพื่อนๆ เมื่อก่อนเขาจะเป็นที่กักเก็บน้ำเพื่อไม่ให้น้ำท่วมกรุงเทพครับผม นี่ เดี๋ยวผมจะขึ้นสะพานให้ดู สวยงามมากครับผม ร่มรื่น มีสะพานข้ามเล็กๆอย่างเงี้ย ข้างในร่มรื่นมากครับผม สำหรับคนที่อยากจะพักผ่อนหย่อนใจ นี่ครับผม นี่ ดูตรงนี้ ดูตรงนี้มีอะไรบ้าง นะครับ เป็นสวนน้ำใหญ่ๆนะครับผม ที่กักเก็บน้ำก่อนเพราะว่าอย่าเป็นที่ไม่ให้กรุงเทพท่วมก็น้ำก็จะเข้ามาตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเดินดูเรื่อยๆ สวนขนาดใหญ่ครับ กว้างถึงนู่นเลยครับผม ถึงนู่นเลยฮะ ต้องเดินไกลมากเลย เดี๋ยวผมจะเดินดู เดินวนดูครับผม นี่สวนเย็นมาก มีต้นไม้ ต้น นี่ต้นอะไรเนี่ย ต้นหมากแดงๆเล็กๆนะครับผม ร่มรื่นมากเลยครับ ตรงนี้มีต้นไทรน่านั่งมากเลยครับ นี่ ร่มดีมีคนนั่งกัน สบาย สบายใจ นี่ครับผม เดี๋ยวผมกำลังเดินดูเรื่อยๆครับผม มันดีมาก บรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวผมจะเดินดูไปทางนู้น ว่ามัน ว่ามันสวยงามมากแค่ไหน ข้างๆทางมันจะมีต้นหมาก ต้นอะไรสวยงามมาก มีกระรอกด้วยครับผม นี่มีกระรอก กระรอกข้าม กระรอกสีขาวครับผม เห็นไหม เห็นไหม กระรอกสีขาว กระรอกขาว กระรอกขาวครับผม ข้างทางจะ อันนี้ต้นอะไร ต้นถั่ว ใช่ไหม ไม่ใช่ครับ นี่ผมกำลังเดินดูครับผม บางคนชอบมาวิ่งตรงนี้ครับผม ออกกำลังกาย ตอนเย็นๆ ออกกำลังกาย สบายๆ มีต้นหมากข้างทางเต็มไปหมดเลยครับ นี่ฮะ นี่ครับผม ต้นหมาก เป็นที่นั่งหย่อนใจสบาย เดี๋ยวผมจะวนรอบรอบสวนฮะ แต่มันไกลมากนะ มันกว้างมากเลย สวนนี้ สำหรับคนที่ไม่เคยมาน่าจะมาพักผ่อนได้ครับ ตรงนี้อากาศดีมาก เดี๋ยวผมขึ้นสะพาน ถ้าเดินก็เดินเหนื่อยเหมือนกันนะ ไกลเหมือนกันนะ นี่วนไปถึงนู่นเลยฮะ วนไปถึงนู่นเลย ถึงนู่นเลย นี่ครับผมกำลังเดินอยู่ฮะ อากาศร่มดี อากาศเย็นมากเลย นี่ ผมเดินตรงนู้นตรงนู้นนะครับผม นู่นไกลมากเลย ผมต้องเดินไปวนไปถึงนู่นเลย วนไปนู่น เดี๋ยวผมเดินไปดู มันมีต้นไทรเยอะเลยครับ ต้นไทร ต้นไทรมากเลย นี่เห็นไหม ต้นไทร นี่เจ้าหน้าที่กำลังทำความสะอาดพื้นที่ครับผม ก็จะมีเจ้าหน้าที่รักษาความสะอาด
เออ
ไม่เกินไม่
ตัดตัดตอนเลย
เห็นนะฮะ
ไม่ถึงสองแสนหรอก
คือตัดตอน
นี่เขาเขากำลังทำความสะอาดครับผม
ถึงไหมสิบแปดปีไม่ถึงสองแสนหรอก
ไม่น่าจะไม่น่าจะ
ส่วนนี้สะอาดมาก นี่จะมีต้นไทรต้นไทร ข้างๆทางต้นไทรเยอะเลย เห็นไหมฮะ ต้นไทรมาก ถ้ากลางคืนมาคนเดียวนะน่ากลัวเหมือนกันนะ วังเวง เอ๊ะมีต้นไทรอย่างเงี้ย อ่า แต่ผมไม่กลัวแต่มันมันมันเดินได้มันสบายสบาย นี่ต้นไทรอย่างนี้ครับผมเนี่ย นี่ เห็นไหมครับ ตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นมันจะเป็นคนที่ที่ออกกำลังกายครับผม เราก็จะอ้อมไปทางนู้นแล้วก็วนไปที่เขาออกกำลังกาย ส่วนตรงนี้เมื่อก่อนเขาเป็น เป็นอ่าเขาเรียกว่ามีประวัติศาสตร์ครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกัน ตรงที่เขาออกกำลังกาย ที่ออกกำลังกายอยู่ตรงนี้เองครับผมนี่ เห็นไหมฮะ แต่เราข้ามน้ำไม่ได้ครับ เราต้องวนไปนู่นเลยฮะ วนไปนู่นเลย เดี๋ยวผมจะเดินดู นี่ครับผม บรรยากาศร่มรื่นดี ก็ออกกำลังกายเยอะเลย เห็นไหมฮะ นี่ออกกำลังกาย นี่ครับ แต่ช่วงนี้น้ำเยอะนะฮะ น้ำเยอะมากเลยเพราะว่าฝนตกอะ ฝนตกน้ำก็เยอะ เห็นไหมครับน้ำอยู่ตรงนั้น ในข้างเดินข้างน้ำ ริมน้ำเรียกว่าริมน้ำ นี่เราเดินไป เดินไปทางนี้นะครับ แต่ก็เดินสบายนะครับเพื่อนๆมันไม่ร้อนฮะมันเดินใต้ต้นไม้ไปตลอดแนว มันจะมีต้นไม้ตลอดแนวข้างทางซ้ายขวามันจะมีต้นไม้ตลอด แล้วก็เดินสบาย ร่มๆดี เหมาะการออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเช้าเที่ยงเย็นมันก็ไม่ร้อนครับผมเพราะว่ามันมีต้นไม้เยอะ นี่เป็นสวนน้ำกว้างๆเลยครับนี่เห็นไหมครับ ตรงนู้นสะพานนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปตรงนู้นเลยตรงข้ามสะพานตรงนู้นฮะเห็นไหมฮะ ตรงนี้สวยงามมากต้นไม้สวยงามมากครับ นี่ครับผมต้นไม้สวยงาม ตัดแต่งดีฮะ เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานตรงนู้นเห็นไหมครับ สะพานเล็กๆตรงนู้นเห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวเราไปกัน นี่ตรงนี้มีศาลา เดี๋ยวผมจะแวะศาลาก่อน แวะแวะศาลา ข้างทาง ตรงนี้จะเป็น ศาลาครับผมศาลาพักใจครับผม ศาลาพักใจ นี่ครับ ตรงนู้นก็จะมีศาลาที่พักใจเหมือนกัน ตรงนู้นฮะศาลาเหมือนกันฮะนี่เห็นไหม แล้วก็ตรงนู้นสะพานเดี๋ยวเราจะข้ามสะพานตรงนู้นก็จะไปตรง ตรงที่สนามเด็กเล่น ถ้ามีเด็ก เอ่อคน ผู้ใหญ่ ครอบครัวไหนมี มีเด็กเล็ก แล้วก็มาเล่นตรงนี้ได้ครับผมเขาจะมีสนามเด็กเล่นครับผมเห็นไหมฮะตรงเนี้ย แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ออกกำลังกายตรงนู้น เดี๋ยวเราไปกัน ตรงนี้เขาตักแต่งตักแต่งต้นไม้สวยครับผมเห็นไหม สวยงามมากครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำ ปวดฉี่ปวดอะไรก็ ฉี่ได้วิ่งวิ่งก็ปวดท้องอะไรก็เข้าห้องน้ำตรงนี้ได้เขาบริการครับผม แต่ตรงนี้ห้ามสูบบุหรี่นะครับห้ามเลยครับ ห้ามสิ่งเสพติดห้ามเอาหมามาเล่นเอาเอาหมามาวิ่ง กินเหล้าตรงนี้ไม่ได้เลยครับผมผิดครับปรับห้าพันบาทนะ อย่าอย่านะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็น ต้นไทรเหมือนกันครับผม นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เพื่อนๆนี่ มีซุ้มซุ้มต้นไม้สวยๆเลยครับผมนี่ เป็นซุ้มต้นไม้ครับผมเห็นไหม เดี๋ยวเราจะลอดข้ามไปทางโน้นฮะเห็นไหมครับ สวยงามมาก <laughs> เดี๋ยวไปดูกัน นี่ผมลอดต้นไม้นะฮะ ต้นไม้สวยมากเลยครับผมนี่ นี่เป็นอุโมงค์อุโมงค์ต้นไม้ครับผมนี่ ก็จะทะโลเอ้ยโผล่ตรงนู้น นี่ครับผม นี่ ต้นไม้ครับผม จะโผล่ตรงนี้ นี่ครับผม ผมก็จะเดินไปเรื่อยๆครับผมแต่มันไกลมากนะ แต่เดินเรื่อยๆไม่ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย เพราะมันร่มดี ต้นไม้เยอะ นะ แต่มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ สำหรับคนที่เดินเดินเดินแบบไม่ค่อยเดินอ่ะ ถ้าเกิดว่าคนเดินบ่อยๆก็สบายเลยอย่างเงี้ย นี่ผมจะตัดถนนตรงนี้ครับผม ผมจะไปทางนี้ ไปทางนี้ ถ้าไปทางนู้น มันก็ไปได้ครับแต่มันต้องอ้อมไปทางนู้นเลยอ้อมไปทางนู้นครับผม มาไปกัน เดินเรื่อยๆครับ
เสมอกันเลยเวลา
เดินเรื่อยๆ
แบรนด์เสมอกันตรงอย่างนี้ ตรงอย่างเดียวแล้วเราที่เราก็ต้องมองตาม มันก็จะได้
บางคนก็ขี่จักรยานเอาจักรยานเข้ามาได้ ปั่นจักรยาน เห็นเขาขี่จักรยานกันอะ น่าจะเอาจักรยานมาได้ แต่เขาห้ามเอา มอไซค์เข้ามานะ มอไซค์ต้องจอด จอดถนนใหญ่นู่น จอดตรงนู้นเลยทางเข้าเลย ห้ามเอามอไซค์เข้ามา เดี๋ยวผมจะขึ้นสะพานตรงนี้ ข้ามสะพาน นี่ครับผมสะพานสะพานข้ามไงสะพาน สะพานเล็กๆนะครับสะพานนู้นยาวเลย เห็นไหมครับ ไป เดินต่อ นี่ นี่นี่ต้นต้นอะไรเขาเรียกว่าต้นอะไรไม่รู้ผมไม่รู้จักชื่อแต่ดอกมันสีแดงๆนะ เห็นไหมครับ มีเยอะเลยตรงนี้ ก็เดินไว้เลยครับผม มีนกเยอะมากเลยครับ เห็นไหมครับ ได้ยินเสียงนก อ๋อ นี่ไง ต้นไทรนี่แหละ นกชอบกินลูกไทรตรงเนี้ย ต้นไทรเนี่ย เห็นไหม ลูกกำลังเขียวๆอยู่ ผมเดินเรื่อยๆครับผม บางคนก็เอาเปลมานอนครับผมเนี่ย เปลมานอนสบายใจ พี่ได้เหงื่อไหม ได้ได้เหงื่อนะ
ได้
อ่า
สามรอบแล้ว
โอ้โหสามรอบเนี่ยพี่
ฮะหกกิโล
โอ้ยไกลเหมือนกันนะ
เดินเรื่อย
กี่กิโลนะพี่นะหกกิโลใช่ไหม
หกกิโลรอบรอบสองโล
โอ้โหรอบนี้หกกิโล
รอบละสองโล
โอ้โห
เอาออกกำลังกายไปวิ่งไม่ไหววิ่งกระแทก
อืม
ส้นเท้าเข่า
ใช่ใช่พี่ว่ารอบรอบสวนเนี่ยเป็นสองกิโลระยะทางสองกิโล โอ้โหพี่วิ่งหกหกรอบเท่ากับว่าหกกิโลนะ พี่แข็งแรงมาก ได้เหงื่อเลย นี่ครับผม อันนี้ต้นอะไรครับผมจะมีดอกอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ เห็นไหม นี่ดอกมันสวยครับ มันออกตามตามลำต้นฮะเห็นไหมครับ ดอกมันสวยมากเลย จะมีลูกหรือเปล่ากินได้ไหมลูกมัน จะเป็นต้นอะไรสักอย่าง ไม่รู้ลูกมันกินได้ไหม มันเป็นต้นอะไรสักอย่างครับสวยงาม ร่มดี ไปไปต่อ ไปเดี๋ยวข้ามสะพานอีกสะพานหนึ่งครับผม นี่ กิโล สองกิโล เนี่ยผมเดินเกือบจะรอบหนึ่งนะ เท่ากับว่าสองกิโลแล้วนะ เดินมานี่ แล้วก็มาถึงตรงที่สนามเด็กเล่นครับผม นี่เห็นไหม ของเล่นดีมาก สะอาดดี พื้นที่สะอาดครับ นี่ตรงนี้ครับผม ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ไงครับผม ต้นนี้ นี่ นี่ครับผม ต้นอย่างนี้ ลูกเป็นอย่างนี้ครับผม เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะกลับกล้องดู